สวัสดีค่ะอ้นทิพานันนะคะ วันนี้ขออนุญาตตั้งกล้องภายในรถก่อนระหว่างเดินทางค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปดูจุดตรวจเชิงรุกของกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นจุดตรวจเชิงรุกของเขตพื้นที่ฝั่งธนเหนือตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวงเวียนใหญ่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตหันไป ไหว้อนุสาวรีย์สักครู่ค่ะ ก็ข้างหลังอ้นนะคะจะเป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวฝั่งธนนะคะ แล้วก็ชาวไทย ตอนนี้เรากำลังใกล้จะถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จแล้ว ซึ่งเป็นจุดที่ตรวจเชิงรุกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ฝั่งธนค่ะณตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนมากๆเลย สาเหตุหนึ่งที่วันนี้เรามากันก็อยากจะเข้าไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนอกจากจะทำงานกันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่แล้ว การใส่ชุด PPE ท่ามกลางอากาศร้อนๆเนี่ยอันนี้ก็ จะทำให้ เหนื่อยแล้วก็เพลียเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยพี่น้องประชาชนมารับการตรวจเชิงรุกค่อนข้างเยอะค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันติดตามกันไปดูด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ด้วยกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงจุดตรวจเชิงรุกที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงลงไปดูกันนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงพักก็คนจะไม่เยอะมาก แต่ว่าอากาศร้อนมากค่ะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ
ตรงนี้เสร็จก็ไปลงได้เยอะอยู่ พอเสร็จจากตรงนี้เสร็จก็ไปรอ ด้านนู้น ข้างท้ายรถนะฮะ
ค่ะ แจกบัตรคิวเร็วแล้วก็โฟลว์คิวเร็วก็คนก็ไม่ต้องแออัดกัน
ก็คือเรานัดหมายกันไปว่า
ค่ะ
7 โมงเราแจกบัตรคิว
ค่ะ
ข้างหน้า
อ๋ออันนี้เป็นจุดที่เขาสวอปเลย
เราก็เก็บตรงนี้
ค่ะ แล้วก็เป็นโฟลว์เดินกลับ หลังจากที่เรามาวันนี้เราก็ได้เห็นค่ะในทุกๆความร่วมมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งภาครัฐและภาคเอกชน ภาครัฐไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งรัฐบาลฝั่งกทม เจ้าหน้าที่ทุกๆภาคส่วน เราช่วยกันที่จะผลักดันให้เกิดความปลอดภัยสูงที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของความช่วยเหลืออื่นๆ ที่กำลังจะตามมาด้วยณวันนี้ค่ะมีความช่วยเหลือนอกจากเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาการป้องกันการเชิญชวนให้มาฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ หลังจากนี้จะมีความช่วยเหลืออื่นๆตามมาอีกที่ทางภาครัฐกำลังผลักดันให้เกิดขึ้นจริง เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ พวกเราค่ะในฐานะประชาชนคนไทยก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ สิ่งดีๆเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา เราช่วยกันเพื่อที่จะสู้กับโควิดค่ะ อย่าลืมค่ะ ติดตามอ้นทิพานันได้ทั้งทาง Facebook IG Twitter Line @TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปที่อ้นจะไป อย่าลืมค่ะ ให้อ้นดูแลนะคะ